เป็นเหตุการณ์ที่ภูเก็ต คือหลังๆเนี่ยทั้งภูเก็ตชลบุรีเนี่ยคือนักข่าวจะรายงานตรงกันว่าหลังๆเนี่ยชาวต่างชาติดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยกลัวกฎหมายไทย แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็นชาวต่างชาติแต่ทำกับเมียนมา ไม่ได้ทำกับคนไทยนะฮะ คือคนงานเนี่ยเข้าไปรับจ้างเข้าใจว่าน่าจะไปก่อสร้างรีโนเวทแล้วปรากฏฝรั่งไม่พอใจใช่ไหม
ใช่ฮะก็คือดูเหมือนเขาไม่พอใจคล้ายๆเหมือนเมียนมามาทำงานสายก็เลยมีปากเสียงกันปรากฏเขาก็ยังทำงานอยู่ปกติแต่เข้าใจนะขณะตอนเกิดเหตุเมียนมาคงไปบ่นกับเพื่อนแล้วฝรั่งได้ยินฝรั่งก็เลยมีการเอาหินทุบตัวเมียนมาแล้วก็เอามีดมาไล่ทำร้ายมันมีภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วยฮะบันทึกภาพเหตุการณ์เนี่ยตอนวงจรปิดจะเห็นลักษณะก็คือมันเหมือนมีคนมีปากเสียงกันเอาตัวมีเสียงก่อนแล้วเมียนมาหนีเข้ามาที่ร้านนี้ถูกฝรั่งเอาเขาเรียกเก้าอี้เหล็กอะทุบอะฮะ
นี่นี่นี่ โอ้ย นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะเปิดเสียงไปด้วยฮะจริงๆแล้วเป็นชาวฝรั่งเศส
ครับ
เห็นบอกว่าพม่าสามคนนะฮะในเอในซอวินตุนโดแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสองคนนี้ได้รับบาดเจ็บถูกไหมฮะ
ครับ
ขณะเดียวกันนี่อันนี้คือร้านอาหารเขากำลังห้าม
อืม
นี่นี่นี่ฮะ นี่ เห็นบอกว่าจริงๆแล้วนอกจากวงจรปิดแล้วอันนี้คือคลิปใช่ไหมที่กำลังห้าม
ใช่ฮะแล้วมันจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งด้วยก็คือเป็นตอนที่มุมหนึ่งอีกของกล้องวงจรปิดตอนช่วงที่เขาถูกไล่ทำร้ายมาเลยตั้งแต่หน้าบ้านที่รีโนเวทนะฮะเขาหนีมาอยู่ที่ร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งนี่
นี่ อู้ตายละ อู้นี่ต่อยเขาเลยอ่ะ
ใช่เหมือนเขาก็ไม่ได้สู้นะหนีตลอดนะฮะ
นี่ฮะ คงคิดว่าเป็นต่างด้าวจะทำอะไรกับเขาก็ได้แล้วนี่คือประเทศไทย
เนี่ย
นี่
เก้าอี้ฮะเก้าอี้เหล็กอะ
อุ้ย มุมนี้มันจะสอดรับกับคลิปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นี่ฮะห้าวเหลือเกินฮะแสดงว่านี่มันคงไม่เห็นตำรวจไทยอยู่ในสายตามาแล้ว คือล่าสุดผู้สื่อข่าวในภูเก็ตกับชลบุรีเนี่ยจะรายงานตรงกันแล้วนะบอกหลังๆเนี่ยเหมือนกับฝรั่งมันไม่กลัวกฎหมายไทยเลยมันนึกอยากจะทำอะไรก็ทำนี่ฮะแล้วอันนี้เปิดเสียงด้วยสิฮะเอาเสียงที่มีเสียงตีกันขึ้นมาด้วยจะได้เห็นสองมุมขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะมันจะมีตัวโดนต่อยอีกหรือเปล่า
ใช่มันมีคลิปอ่าเป็นคลิปฮะคลิปมือถือที่ผู้สื่อข่าวเองส่งมาให้เพิ่มเติมบอกว่ามันจะมีช่วงนาทีตอนที่ตัวฝรั่งเศส
นี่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 
นี่ฮะ เหมือนลักษณะก็คือเข้าไปอันนี้ช่วงโดนห้ามแล้วผู้ก่อเหตุ
คือร้านอาหารเขาห้าม
ใช่
ชาวเมียนมาต้องเข้าไปหลบในร้านนะฮะแล้วตัวมันเบ้อเร่อเบ้อล่าเลยนี่นี่อันนี้อันนี้ฮะ นี่ มันไล่ตีกันตรงกลางถนนเลยตรงบริเวณจุดที่เกิดเหตุก็คือแถวถนนประชานุเคราะห์เทศบาลป่าตองอำเภอกระทู้ล่าสุดไหนเปิดนี่ฮะ อุ้ยตายละ เอาตัวคลิปที่มันเอาเก้าอี้ตีเมียนมาหน่อยสิเอามาคู่กันหน่อย ให้เห็นความเถื่อนสักนิดนึงเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกหลังๆเนี่ยดูเหมือนเขาจะรู้สึกอยากจะทำอะไรก็ทำ นี่ นี่ไล่ตีกันอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะมีเสียงเจ้าของเกสต์เฮาส์ที่เข้าไปช่วยเหลือเมียนมาสองคนคุณแนนคุณแนนเล่าให้ฟังใช่ไหมบอกว่าเห็นไล่ตีกันมาคุณผู้ชมฮะแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนอกจากในคลิปเนี่ยเดี๋ยวถ้าเห็นมันเอาเก้าอี้ตีแล้วนะจริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเอาหินไล่ทุบมาก่อนด้วยจนกระทั่งเหตุการณ์ครั้งนี้เลยต้องออกไปห้ามมีเสียงคุณแนนด้วยนะฮะซึ่งเป็นเกสต์เฮาส์เข้าไปห้ามฮะ
วิ่งไล่กันมา
อืม
หนูก็เลย ออกเข้าไปออกไปดูนิดนึงก็เห็น มีผู้ชายคนหนึ่งหน้าบวมมาแล้วค่ะ
อืม
แล้วเขาวิ่งเหมือนเขาเจ็บปวดแล้วเขาขอมาหลบมุม อาจจะหลบตรงไหนสักที่หนึ่งตรงนี้ไหมหรือตรงไหนสักที่หนึ่งแต่เผอิญเขาไปหลบตรงที่เคาน์เตอร์ทัวร์ของหนู
อืม อืม
ใกล้ๆร้านอาหารค่ะ
ครับ
แล้วก็มีหนูรู้เลยเป็นฝรั่งเศส ถอดเสื้อหนึ่งคนใส่เสื้อหนึ่งคนตามมากระทืบเขาตามมาชกมาตียกเก้าอี้สีดำทุบเขา
อืม
แล้วแฟนหนูกับ ลูกชายนั่งทานข้าวอยู่ด้านหน้าเขาก็ห้ามนะคะเขาก็ห้ามบอกว่าหยุดหยุดแล้วหนูก็บอกว่าให้หยุดแต่
ครับ
เขาก็ยังทำน้องน้องผู้ชายคนนั้นอยู่ปุ๊บแล้วเขาก็ชก เขาก็ชกมาชนด้านหลังหนูหนึ่งที
อืม
หนูหันหน้าพอดีไงคะถ้าไม่ได้หันหน้าก็คือน่าจะโดน
ก็โดนหน้าเราอืม
ด้านหน้าใช่ค่ะแล้วแฟนแกก็โกรธว่าเฮ้ยมาทำอะไรแบบนี้
อืม
เขาก็หยุดนะคะหยุด หลังจากนั้นเขาก็พากันออกเดินไปข้างนอกหนูก็รู้เหตุการณ์เท่านี้ค่ะแถวนี้หนูรู้เลยเป็น
อันนี้เนี่ยทางด้านของร้านอาหารยังบอกกับเราเลยวันเหมือนกับมาเฟียวันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวพี่สมชายเนี่ยแกไปสำรวจไหนดูรอยเลือดหน่อยสิฮะแกจะไปดูตรงถนนหน้าร้านที่พม่าโดนไล่ตีเนี่ยนะฮะยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่ถนนเลยขณะเดียวกันเนี่ยทางชาวบ้านเนี่ยรายงานให้เราทราบบอกว่าจริงๆพวกฝรั่งเศสเนี่ยจะรวมตัวกันหน้าโรงแรมวงเวียนไข่มุกถนนประชานุเคราะห์กลางคืนพวกฝรั่งเศสจะไม่ค่อยหลับค่อยนอนนะครับแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังบีบแตรเบิ้ลเครื่องดูเหมือนกับตอนนี้ฝรั่งไม่ค่อยกลัวตำรวจไทยแล้วนี่ฮะสมัยก่อนก็จะเป็นรัสเซียครั้งนี้เป็นฝรั่งเศสนะฮะนี่ฮะแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดอ้าวเดี๋ยวรอดูเห็นบอกจริงตำรวจทราบแล้วนะฮะคนหนึ่งชื่อเซตใช่ไหมอีกคนหนึ่งชื่อโซเฟียนคุณผู้ชมฮะเป็นชาวฝรั่งเศส
ใช่ฮะ